สวัสดีครับ สวัสดีครับผมหน่อนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวเดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวลพบุรี เดี๋ยวจะมาดูกันว่าลพบุรีเนี่ย เขาไปเที่ยวอะไรกันที่ไหนยังไงกัน นะ นี่ครับสภาพนักรบผู้พ่ายแพ้ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวลพบุรีกันไป ที่แรกที่เรามาถึงนะครับ ก็คือ อ่างซับเหล็ก เป็นถ้าเป็นเด็กลพบุรีต้องต้องรู้จักที่นี่แน่นอน เพราะว่าที่นี่เป็นที่เรียกว่า พาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหาที่กินข้าวกันนะครับ วันนี้พอดีเตรียมของมาเดี๋ยวทำของปิกนิกกินกัน นะครับ จะพาไปดูวิวทิวทัศน์ของอ่างซับเหล็กนะครับไป ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นร้านค้านะครับ จะมีพนักงานมาโบก ให้เรามากินร้านที่แพริม ข้างทางกันนะครับนี่ แต่ว่า เราจะไม่กิน แบบนี้นะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ เรามาถึงที่เราจะปิกนิกทำอะไรกินกันนะครับ เป็นอยู่อีกด้านหนึ่งของเขื่อนนะครับ น้ำจะไม่เยอะเท่าแต่ว่า เงียบนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเรามาทำของกินกัน มาดูว่าวันนี้เราเตรียมอะไรมานะครับ มีคนป่วยครับ เอาละครับ นักรบผู้พ่ายแพ้ครับ <laughs> อ่านี่ก็กินก่อนไม่รอใครแล้วครับผม เป็นไงพ่อ อร่อยป่ะ
อร่อยอร่อย
ครับ อืม เราจะมาลองกับเนื้อดูนะครับ ป๊าด ป๊าบ อ้าวไงน้องเคน เนื้อของเราเป็นไงครับ
ผมหั่นไปน้ำลายจะไหลไปเลยครับ ผมเอามีดลงไปที่เนื้อนี่สัมผัสได้เลยว่ามันนุ่มอ่ะ
โอ้โห นี่พูดจริงไหมครับเนี่ย <laughs> หัวเราะอย่างนี้หมายความว่าไง
โมนิดหน่อยครับ
<laughs> เนื่องจาก ไฟมันมันแรงมากไม่ได้แล้วลมมันพัดก็จะได้ประมาณนี้ครับแต่ก็กินได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟแรงเดี๋ยวไปที่บ้านแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองกินนี่ดูก่อนเลย เนื้อทรงพลังเนื่องจากไฟไม่แรงนะครับมันมันก็จะสุกได้ประมาณนี้นะครับ อืม เหนียวดี <laughs> ผมลองชิมตำปลาร้า ของคุณแม่บ้างนะครับ นี่ครับ อืม ขอเหนียวนะครับ
ขึ้นนวลคันคองอะ
อืม หิวมาก อ่างซับเหล็กเนี่ย ถือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของของชาวลพบุรีนะครับ ถือว่าเป็น สถานที่ยอดฮิตของชาวลพบุรี อืม ตำถั่วอร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ อยากมาเที่ยวอ่างซับเหล็กนะครับก็อยู่ในจังหวัดของลพบุรีนะครับจะออกนอกตัวเมืองไปนิดนึงนะฮะก็บรรยากาศดีมากยังไงก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับถือว่ามาพักผ่อน ปีใหม่มาพักผ่อนมา พาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนมาปิกนิกกันนะครับ พอดีขากลับเนี่ยเรามาเจอไร่ที่ว่าเป็นไร่ของทุ่งทานตะวัน สวยมากนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงพอดีแบบผ่านงานจะกลับบ้านแล้วโอเคเจอเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันไปเดินเข้าไปอย่างนี้นะครับไปเราไปดูกันค่าเข้านะครับ คนละยี่สิบบาทหย่อนลงถังเลยนะครับ นี่เราเพิ่งเห็นนะครับชื่อว่า ไร่จำหลัดโอ้โหสวยงามมากครับ
ไปฝั่งไหน
ไปไปดูกัน อือหือ
ทางนี้เปล่าไม่ใช่ทางนู้นเดิน
โอ้โหสวยมาก สวยจริง ไร่ใหญ่มาก ผมก็เพิ่งเคยเห็น เพราะว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของลพบุรีนะ เพราะว่ามีภูเขายุงหลังด้วย ถือว่าใหญ่มากครับไร่ อื้อหือ ใหญ่จริง โอ้ย สวยมากครับ ดูดูดู อืม เดี๋ยวเราพาไปดูจุดถ่ายรูปดีกว่า ไป อ๋อ ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีชิงช้า อืม เจอไฮไลท์แล้วครับ เจอไฮไลท์แล้ว นี่ เราขึ้นไปตรงนั้นกัน ผมจะพาขึ้นมาดูวิวครับ ว่าบน นี่แม่ง โอ้โห จะหักปะวะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ อือหือ ให้ดูรอบๆ สวยมาก โอ้ย นี่ สวยมาก วิว สามร้อยหกสิบ องศาครับ ครับ สำหรับทุ่งทานตะวันก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ มีภูเขาด้วย มีดอกไม้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนอดด้วยนะครับ ผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ